เอาละวันนี้ไม่ได้มีหน้าจอดำๆแล้วขึ้น Hoyoverse มาเหรอเนี่ย เยอะอุ้ยนะ
Good morning! Good evening! Good sunny days! Good rainy days!
โอ้โห
Hello you! Hello me! Hello everyone. To protect the mail from devastation?
น่ารักอ่ะ
To maintain peace on our expedition. We ride on the spaceship traversing Amphoreus!
อือหือ
Tribbie sends word! Trianne beats the baddies! Train. Yeah, that's how it is!
โอ้น่ารัก
Yay!
ทำไมมันดูสดใสอย่างนี้ สดใสอย่างนี้เหมือนจะมีอะไรสักอย่าง อื้อหือจรวดนี้มันมาจากไหนเนี่ยมันมาได้แต่ใด และโทรภาษานี่คือของคนในแอมโฟริมันจะเป็นหน้าจอแบบหินเหลี่ยมๆใช่ไหมแต่ว่าของพวก <laughs> น้องๆนี่ ทำไมมันถึงเป็นหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นมาได้ คือ VIP โทรศัพท์นี่เท่ากันเหรอ อือหือ
Watch this! Human rocket! Get ready. The big one's coming.
โอ้โห ถ้าจะแจกความน่ารักขนาดนี้ ไม่เจอสักตัว เอาหายไปไหนเนาะโอ้โหตกใจนึกว่าหายไปไหนคนหนึ่ง
Behind.
เป็น trailer ที่น่ารักมากเลยนะ
Underestimating us will cost you!
เนาะ อือหือน่ารัก
Aggie, you have a secret message! Come get it!
<laughs> แก้วแตก แก้วแตกไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> แก้วแตก น่ารักอ่ะโอ้มันคือความสดใสที่แบบว่า
Good sunny days.
มันคือความสดใสในความ dark
Hello, everyone.
น่า รัก
Protect the mail from devastation.
มันดูเป็นธีม
To maintain peace on our expedition.
โลกอนาคตอยู่เนี่ยจะลงจรวดเอ่ย
Tribbie sends word!
อื้อหือ
Trianne beats the baddies! Train. Yeah, that's how it is!
ดูดิ น่ารัก
Yay.
แต่ทำมาสดใสสดใสอย่างเงี้ยตัวละครที่สดใสทุกคนเนี่ย อันนี้คือเตรียมไปส่งจดหมายให้ Aglaea ใช่ไหม โอ้โห เล่นใหญ่กันมากเลยนะน้องๆจรวดสไลเดอร์ น่ารักอะน้องๆ เนี่ยน่ารักอย่างเงี้ย แล้วพอเจอเนื้อเรื่องเข้าไปอบอุ่นหัวใจแทบไม่ทัน ยิ้มน่ารักมีเป็นรูปหัวใจด้วย มีตัวพวกนี้บุกเมืองและ Aglaea ไม่รู้ได้ยังไงเนี่ย
Get ready. The big one's coming.
ลูกใหญ่จะมาแล้วฉันเลือก <laughs> ลูกใหญ่จะมาแล้วฉันเลือกเธอ น้องอันนี้คือน้องยังไม่เอาจริง ปล่อยลูกเล็กไปไม่โดนสักคน หรือก็ทำเป็นแบบมีอันตรายเฮ้ยหันมาโปะมือโป๊ะซัมมอนลูกใหญ่มาน้องการละครนี่หว่า น้องการละครนี่หว่าเด็กๆอย่าถือสาเด็กอะไร เด็กไม่มีพิษมีภัยอะไรเขาวางแผนมาแล้ว
Underestimating us will cost you! See?
เพลงก็บิ้วเหลือเกิน
You have a secret message!
มีข่าวกรองลับมาถึงเธอ แก้วแตก <laughs> ข่าวกรองลับ น้องๆน่ารักค่ะ คือแบบ โอ้โห trailer PV มาแบบว่าอบอุ่นหัวใจมากแล้วแบบเป็นความสดใส แต่ความสดใสแบบนี้พอเข้าพรุ่งนี้ปุ๊บเท่านั้นแหละ ความสดใสอย่างนี้จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน และข่าวกรองลับที่ไปถึงมือ Aglaea นี่คือแบบ <laughs> แก้วแตกไปแล้ว ข่าวกรองลับแบบใด อย่าถือสาคำพูดของเด็ก แต่เด็ก <laughs> ที่ว่านี่คือเด็กการละครนะ โอเค น้องๆน่ารักมากเลยอ่ะ PV ก็น่ารัก แต่ น่ารักแบบนี้ ในเรื่องพวกนี้อาจจะ อบอุ่นหัวใจ ใช่ มันอบอุ่นหัวใจแน่นอน อย่างนี้สีร้อนแรงขนาดนี้ โอเค ก็เดี๋ยว เนื้อเรื่องน้องเป็นยังไงก็เดี๋ยวดูกันในเนื้อเรื่องบุกเบิกกันพรุ่งนี้เนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิป ไลฟ์พรุ่งนี้ <laughs> โอเคไปแล้ว บ๊ายบายนะทุกคน เจน่าบ๊ายบาย